สวัสดีทุกท่านนะครับผม <coughs> วันนี้เราจะ ไปหา วัตถุดิบนะครับเอานี้เราเดินอยู่ในแปลงถั่วฝักยาวนะครับตอนนี้ ลงมือปลูก เพิ่งจะได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับผม นี่นะครับแต่อาหารวันนี้ที่เราจะไปหานะครับผม ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะครับ ก็จะเป็น หนูนากับปลาไหลนะครับ มันต้องได้สักอย่างหนึ่งแหละครับวันนี้ หรือไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะครับผม โอเค หมายที่เราไปมันจะต้องเดินทะลุ ไล่ถั่วตรงนี้นะครับผม ก็ ถือโอกาสนะครับ เอาถั่วมาอวดนะครับผม <laughs> โอเคครับ มันอยู่ทางท้ายนานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหมายกัน ไปลุ้นกันเลย
Sorry ass D J.
มาเจอเพื่อนระหว่างทางนะครับผม ตอนแรกเห่าเชีย มาเร็ว เนี่ย เล่นกับดักไปแล้วมั้ง ไป ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ทั้งหนูแล้วก็ปลาไหลนะครับ ราคาโคตรแพงเลยนะครับผม เมื่อวันก่อน ที่ตลาดนัดแถวแถวบ้านนะครับ ปลาไหลโลละสามร้อยนะครับ มันหายากนะครับตอนนี้น้ำมันไม่ค่อยมี หนูนานี่ ก็น่าจะสองร้อยขึ้นหรือเปล่านะครับทำแล้ว วันนี้เราจะเล่นของแพงเลยนะฮะ จะได้ไม่ได้เดี๋ยวลุ้นกันนะครับตรงนี้ หมายนี้เป็นอ่า เป็นสระนะครับสระ สระกลางนานะครับ สระนี้วันก่อนเห็นมีคนมาตีปลาอยู่นะครับผม แถวนี้เขาไม่ค่อยห่วงกันนะครับ ถ้า ถ้าสระลูกไหน เจ้าของเขาห่วงเขาจะมีธงมาปักไว้นะครับ เป็นเครื่องหมายว่า สระนี้ไม่อนุญาตให้หาปลาอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้ไม่มีนะครับผม จุดแรกก็เป็น ตุ้มนะครับดักปลาไหลไว้ตรงนี้ หลังแรกเราจะ มีผลงานกันหรือไม่ เงียบเงียบ โอ้โหโคลน มีแต่โคลนครับผม นี่แหละครับมันถึงได้โลละสามร้อยนะครับ หาตัวยาก จริงไหมเพื่อน นี่ อืม หลังแรกเราฟ้าว มีรูนะครับแต่ว่ามันเป็น รูเก่าๆนะครับผมโอ้ ยาวันๆตรงนี้ผมดักด้วงไว้ครับ โอ้ยได้ตัวครับ ผมกะแล้วยางมันอ่อนนะครับผมนี่ฮะ จะหลุดผม เราได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ ได้หนูหนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้ว ตรงนี้ก็ดัก ด้วงกับ ดักตุ้มปลาไหลด้วย จะได้หรือไม่ได้ อุ้ย โอ้มีตัวมีตัว หนึ่งแต้มครับปลาไหล นี่ ตัวสวยครับ เหยื่อของเราก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น ซี่โครงไก่ สับนะครับผม อ้าว อันนี้ก็มีแต้มนะครับผม ทำไมมีตัวอะไรมากัด มีจะต้องเบลอภาพหรือเปล่า โอเคครับ ครับผมต้องขออภัยสำหรับภาพหนูตัวแรกนะครับที่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าผมต้อง น็อกมันนะครับมันก็เลยมีเลือดกระเซ็น ก็กลัวจะผิดกฎทาง YouTube นะครับผมก็ไปอ่านว่า รอบนี้ก็ได้หนูสองตัวปลาไหลหนึ่งนะครับสำหรับกับดักอย่างละสองนะครับด้วงสองหลัง แล้วก็ตุ้มสองหลังนะครับผม อาจจะต้องมาซ้ำนะครับเพราะว่าถือว่าวันนี้เป็นการเช็คหมายนะครับผม สำหรับทุกท่านนะครับ ที่อยากจะดักแต่ไม่รู้ว่าจะไปดักที่ไหนนะครับตอนนี้หนูมันรวมนะครับผม ตรงไหนที่มีแหล่งน้ำนะครับหนูก็จะไปรวมอยู่ตรงนั้นนะครับผมเอาละครับผมก็ต้องลากันแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ